สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่กับใครคะ แนะนำตัวหน่อยค่ะ
สวัสดีครับ ผมมนตรีครับ เป็นผู้เชี่ยวชาญดูแลเครื่องจักรของมิกาซ่าครับ
ค่ะ พี่มนตรีคะ แล้ววันนี้เราอยู่กับเครื่องอะไรคะ
อ่าตัวนี้เป็นเครื่องตบเพจเรียบนะครับ
อ่า รุ่นอะไรคะพี่
รุ่น MVC-T หนึ่งร้อย ดี นะครับผม
อ๋อ ตัวนี้มันมีความพิเศษยังไงบ้างคะ
อ่าครับความพิเศษตัวนี้นะครับผมอ่าทางมิกาซ่าได้ดีไซน์ออกแบบมาสำหรับพิเศษคือกรองอากาศ เป็นสองชั้นเพื่อลดฝุ่นและไล่โมเลกุลขนาดใหญ่ออกนะครับผมในส่วนนี้ส่วน body ด้านล่างนะครับผมทางโรงงานมิกาซ่าได้ใช้เหล็กชนิดพิเศษนะครับผม หล่อเป็นเป็นชิ้นงานเดียวกัน เพื่อมาที่จะมาประกอบเพื่อ ให้ได้ความคงทนครับสำหรับเครื่องยนต์นะครับผม
โอ้ถือว่ามีความพิเศษมากเลยนะคะ แล้วตัวนี้มันแตกต่างจากแบรนด์อื่นยังไงบ้างนะคะ ไอตัวนี้เหล็กอันเนี้ยมันเป็นได้ข่าวว่ามันเป็นแบบแผ่นเหล็กชิ้นเดียวเลยใช่ไหมคะ
อ่าครับผมทางมิกาซ่าได้ดีไซน์ออกมาอ่าด้วยน้ำหนักแล้วก็วัสดุของทางญี่ปุ่นโดยเฉพาะ เพื่อออกมาให้มีความคงทนกว่าแบรนด์อื่นนะครับผมแล้วก็อีกชนิดหนึ่งคือทางน้ำ
อืม ค่ะ
เพิ่มขึ้นมาเพื่อลดฝุ่นในการทำงานนะครับผมสามารถติดกับตัวเครื่องยนต์ได้เลย โดยไม่ต้องถอดออกตัวนี้นะครับสามารถบดหินกรวดทราย หรือแม้กระทั่ง ดิน ดินร่วนหรือดิน ไม่ถึงขนาดโคลน
อืม
อาจจะเหนียว
ค่ะก็คือถ้าเป็นหินก้อนใหญ่ๆนิดนึงเราก็สามารถทำงานได้ต่อไปเลยได้ใช่ไหมคะ
ก็บดได้ ครับ ครับผมครับ
ของตัวนี้ค่ะ เรื่องของเครื่องยนต์เราใช้เครื่องยนต์อะไรคะพี่
เครื่องยนต์ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ยันมานะครับผมเป็นเครื่องยนต์ดีเซลรหัสเครื่อง แอล สี่แปด ใช้สำหรับงาน
แก๊สนะคะอ่า
Oil and Gas แล้วก็
ดีเซลไม่ติดน้ำมันง่ายเนาะ
ระบบ ครับ ใช่ครับผม
ค่ะ อันเนี้ยได้ข่าวมาว่าเขามีจุดเด่นอยู่ข้อนึงค่ะ ก็คือเรื่องของลูกเบี้ยว
ครับผม
อ่ะใช่ไหมคะพี่อธิบายในการทำงานของตัวลูกเบี้ยวหน่อยค่ะว่า
อ่า ซึ่ง
มันทำงานยังไง
ทางโรงงานพิกาซ่าได้ดีไซน์มาเป็นพิเศษคือลูกเบี้ยวจุดสูงถ่วงต่ำตัวนี้ก็คือจะอยู่ด้านล่างต่ำสุด เพื่อที่จะทำให้ระบบการทำงานหรือระบบเครื่องยนต์ในการใช้งานได้ทำงานได้ไวมากขึ้น
อืม
นะครับผมครับการจุดสูงต่ำก็คือสูงถ่วงต่ำก็คือทำงานได้ไวขึ้นนะครับผม
ค่ะ ยิ่งจุดศูนย์ถ่วงต่ำการทำงานก็จะไวขึ้นนั่นเองนะคะ และอีกสิ่งสำคัญอย่างหนึ่งนะคะ ที่ถ้ามองดูอย่างนี้นะคะ ด้วยความเป็นผู้หญิงนะคะ ลองใช้งานเนี่ยจะเห็นเลยว่าการออกแบบตัวเครื่องเนี่ยมันออกแบบมาให้เหมาะกับสรีระของผู้ใช้งานทำให้ใช้งานได้ง่ายยิ่งขึ้นนะคะ เดี๋ยวเราจะมาทำงานให้ดูนะคะ ว่าเครื่องนี้มันทำงานยังไงกันค่ะ